สวัสดีค่ะ ราคาทองวันนี้ 11 ตุลาคม 67 ใครสนรีบตัดสินใจเทียบราคาสุดท้ายวานนี้ สมาคมค้าทองคำเผยราคาทองวันนี้ ใครสนรีบตัดสินใจเลยไม่เพิ่มไม่ลด เทียบราคาปิดวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 42,100 บาท ราคาทองคำประจำวันที่ 11 ตุลาคม 2567 คงที่ เปรียบเทียบกับราคาสุดท้ายของวันที่ 10 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยทองรูปพรรณขายออกบาทละ 42,100 บาท อ้างอิงข้อมูลล่าสุดจากสมาคมค้าทองคำที่เผยแพร่ผ่านทางเว็บไซต์เมื่อเวลา 9:02 น.ที่ผ่านมา ทองคำแท่งมีราคารับซื้อในประเทศอยู่ที่บาทละ 41,500 บาท ขายออกบาทละ 41,600 บาท ตามประกาศครั้งที่ 1 ประจำวันนี้ ขณะที่ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้ออยู่ที่บาทละ 40,750.08 บาท ส่วนราคาขายออกอยู่ที่ 42,100 บาท ทั้งนี้ในส่วนของราคาทองคำโลกโกลสปอตอยู่ที่ 2,637.50 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์ สรุปราคาทองวันนี้ 11 ตุลาคม 2567 ประกาศครั้งที่ 1 ทองแท่งรับซื้อบาทละ 41,500 บาท ขายออกบาทละ 41,600 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 40,750.08 บาท ขายออกบาทละ 42,100 บาท ขอบคุณข่าวสดค่ะ